อ้าวแต่ จะได้โบนัสเป็นลูกบอล หรือไม่ที่อยู่ด้านหลังนี้ เขาจะต้องดวลกับคุณนะ DIEGOMENG เกมเดียวรู้เรื่อง
ครับ
หวั่นไม่หวั่น
ไม่หวานครับเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยเจอน้องบ่อยครับ
อ้าว นะก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะชนะหรือแพ้นะฮะ
ลุกุลิตครั้งหนึ่งจ่ายเข้าในไปที่เบลลิงแฮมและเบลลิงแฮมเลนเชงมาครับเป็นทางด้าน DIEGOMENG ตัดบอลไปได้ฮะ ลุดกุลิตจ่ายบอลต่อที่เลโอเนลเมสซี่แต่ยังเป็นทางด้านของ DEMON ฮะและโอ้โหครึ่งแรกเสมอกันไป0-0ฮะ ยังไม่มีสกอร์กันทั้งคู่ฮะไปดูต่อกันที่ครึ่งหลังฮะ
มวยถูกคู่มวยถูกคู่
เว้ยอะไรกู สดเจอเก๋าสดเจอเก๋า
สำหรับ DEMON และ DIEGOMENG ฮะยายาตูเล่พลิกตัวหลบมาจ่ายกลับไปที่เลโอเนลเมสซี่ DIEGOMENG เปิดมาจะได้มงไหมฮะโอ้โหยังเป็น DIEGOMENG ได้บอลอยู่ตูเล่ปั่นมาแบบนี้ DIEGOMENG 1-0นะโอ้โห มาแล้วหนึ่งลูกอะ DIEGOMENG อะในนาทีที่81อะตายังเหลือไหมเวลาสำหรับบอลยูโร 2024 ไม่เหลือครับแปลว่า DIEGOMENG อะ โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
ไว้ลายตัวเก่าอะโอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้ DEMON แชมป์ของภาคเหนือแพ้ DIEGOMENG KOL ของเรา 1-0 แต่มันมากนะ
มัน
มันมาก
โอ้โหทันกันเลยซูเปอร์สปอร์ตบอกอยากแจก
แลกกันมันมาก
จัดไปครับ
อ่า
ให้โอกาสอีก2ครั้งในการหมุนป้ายด้านหลังเกมครับ
อ่า
เพียงแค่
รูเล็ตฮะรูเล็ต
DEMON เลือกว่าคิดว่าหมุนแล้วจะลงการ์ดตัวไหน ถ้าถูกภายใน2ครั้ง รับไปลูกฟุตบอลจากซูเปอร์สปอร์ต DEMON หันหน้ามาเอาเลือก
ให้
เบลลิงแฮม
ให้เลือกได้แค่8คน
ฮะ8คนครบไปนะพี่หยาง หมุนเลยครับครั้งแรก แล้วแต่เลย
แล้วแต่ขนาดเลยครับ
บอกเบ
แต่ขอให้ลงไปที่แคมป์ก็พอ
เรียก เบลลิงหังเบลลิงหัง
ยังไง เลยไปแล้ว
ถึงโอ้
ไม่ได้ฮะ
โห
ไม่ได้แล้วอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเอาคนอื่นได้นะเปลี่ยนได้นะ
ตอนนี้ไม่
เอาตอนหนึ่งมิน
เอาเต็มแรงเอาเต็มแรงเลยนะเอาเต็มแรงเลยนะเต็มแรงเลยนะ
ใส่เต็มแรง โอ้โห
ใจโหดเหี้ยมจริงๆ
เขาเรียกว่า DEMON ศรีถนนชัย
โอ้โห รับเลยลูกฟุตบอลจากซุปเปอร์สปอ
โอเค
ร์ต
เพราะกติกาเขาไม่ได้บอกว่าต้องหมุนเป็นรอบนี่ใช่ไหมหมุนให้ตรงนี่
ถูกต้องครับ เขาเรียกว่าอยู่ที่กึ๋น นี่คือผู้ชนะของภาคเหนือนะฮะใน EA Sport Regional Tournament นะฮะก็ DEMON ไปลุ้นกันต่อในกรุงเทพนะฮะ 29 มิถุนายนลุ้นว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดี ผู้ชนะแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน
ผู้ชนะผู้ชนะ
ตอนนี้เหลือสองภาค
ผู้ชนะ
ใช่
เดี๋ยวเหลือภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง
ต้องขอบคุณซุปเปอร์สปอร์ต
ถูกต้องครับสถานที่ของเราสุดยอดของรางวัลจากซูเปอร์สปอร์ตและที่สำคัญนะฮะเครื่องโทรศัพท์นะฮะแล้วก็จอทีวีจากซัมซุงด้วยนะฮะ
เสื้อ มีเสื้อทีมชาติยูโรด้วยของซุปเปอร์สปอร์ตนะครับติดตามเขาเนี่ยเชียร์อังกฤษก็มีเชียร์ฝรั่งเศสก็มี
นี่ ถูกต้องโอ้ยมีทุกชาติเลย
เชียร์เยอรมันเชียร์สเปนมีครับเชียร์ทีมชาติไทยยังไม่มี
เฮ้ยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเจอกันใหม่ภาคใต้ในสัปดาห์หน้าผู้ชนะจะเป็นใครรอติดตามวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้